พบกับฝนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฝนจะพาทุกท่านมาพบกับบ้านเดี่ยวติดถนนเลียบคลองสองนะคะ ใกล้ซาฟารีเวิลด์ใกล้แฟชั่นไอแลนด์นะคะ บ้านเดี่ยวตรงนี้ชื่อว่าหมู่บ้านแลนซิโอนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด ห้าสิบสองจุดสาม ตารางวา ตัวนี้เราทำการรีโนเวทใหม่หมดทั้งหลังนะคะ ต่อเติมรองจอดรถเปลี่ยนกระเบื้องหน้าบ้านนะคะ ทุกอย่างรีโนเวทบ้านนี้ออกจะเป็นโทนสีฟ้าเย็นๆสบายนะคะ บ้านสวยมากนะคะ ตัวนี้หน้าบ้านของเราเนี่ย ถ้าเป็นรถคันเล็กเราอาจจะได้จอดได้ หนึ่งถึงสอง คันในบ้านนะคะ แต่ถ้าเป็นกระบะคันใหญ่อาจจะได้คันเดียว ก็ต้องจอดเป็นหน้าบ้านได้นะคะ เพราะหน้าบ้านค่อนข้างกว้าง พื้นที่สองข้างของเรานะคะ ตัวนี้ก็ลงเป็นพื้นดินทรายไว้ให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับเหมาะสำหรับการจัดสวนเลยทีเดียว ส่วนเราไปดูภายในบ้านกันดีกว่าค่ะ ภายในบ้านนะคะ เราก็ตกแต่งใหม่ปูกระเบื้องใหม่นะคะ เพิ่มฝ้านะคะ ฝ้าของเราเป็นฝ้าฉาบเรียบเดินระบบไฟใหม่ให้นะคะ ตรงนี้พื้นก็จะออกเป็นสีลายไม้ค่ะ ค่อนข้างสวยลายไม้อ่อนๆนะคะ เรามีการต่อเติมด้านหลังนะคะ แล้วก็ลงเข็มให้เรียบร้อย ก็เลยจะรู้สึกว่าบ้านของเราจะค่อนข้างโปร่งดูโล่งมากนะคะ ต่อเติมครัวด้านหลังมีเคาน์เตอร์ครัวเตาแก๊สแล้วก็ที่ดูดควันให้เรียบร้อย อ่า ตรงนี้เคาน์เตอร์เราสวยมากๆนะคะ อ่า ด้านข้างนะคะ เราก็มีการต่อเป็นนะคะ ปลั๊กไฟนะคะ ก๊อกน้ำไว้ให้เรียบร้อย ท่านใดจะวางตำแหน่งเป็นแท้งน้ำนะคะ ปั๊มน้ำหรือแม้แต่เครื่องซักผ้าตรงนี้ก็วางมาได้นะคะ ถ้าใครชอบทำอาหารนะคะ ครัวใหญ่ๆโล่งๆนะคะ บ้านหลังนี้ฝนแนะนำเลย แล้วก็ยังสามารถทะลุได้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นกระจกเหมือนกัน บานเลื่อนกระจกตรงนี้ก็สามารถเดินออกมาชมสวนด้านข้างของเราได้ค่ะ บ้านค่อนข้างเย็นนะคะ เพราะว่าด้วยตัวบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือ ก็เลยจะทำให้เรารู้สึกว่ามันโปร่งมากนะคะ อ่า แล้วก็ยังมีประตูกระจกนะคะ สามารถกั้นตรงนี้ก็คือกั้นเป็นพื้นที่ อ่า เป็นบันไดนะคะ แล้วก็ห้องอีกห้องหนึ่งของเรานะคะ จอดรถแล้วเราสามารถเข้าประตูด้านข้างบ้านได้นะคะ ห้องตรงนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นห้องเก็บของหรือห้องนอนก็ได้นะคะ อ่า ซึ่งก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบเหมือนกันนะคะ ถ้าใครมี ครอบครัวใหญ่นะคะ ห้องนอนสามห้องนอนไม่พอก็ห้องนอนข้างล่างได้อีกค่ะ ห้องน้ำของเรานะคะ เราก็ทำใหม่หมดเลยนะคะ ปูกระเบื้องใหม่เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ชั้นสองของเรานะคะ มีทั้งหมดสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องแรกนะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ อยู่ด้านข้างค่ะ ตรงนี้ก็ทำใหม่เปลี่ยนพื้นใหม่ทำฝ้าใหม่ทาสีใหม่นะคะ เข้าไปก็จะดูโล่งๆนะคะ แล้วก็สามารถมีระเบียงนะคะ เปิดระเบียงรับลมได้นะคะ หรือยืนชมวิวตอนเย็นได้เลยนะคะ พื้นตรงระเบียงของเราเราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่หมดเหมือนกันค่ะ ห้องนอนนี้จะใหญ่กว่าทุกห้องนะคะเราไปชมอีกสองห้องกันดีกว่าค่ะ อ่า สองห้องตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนขนาดกลางนะคะ อ่า ตรงราวบันไดก็มีการตกแต่งโคมไฟสวยๆค่ะ ห้องนอนขนาดกลางเราก็ตกแต่งเหมือนกันค่ะ ตกแต่งใหม่เป็นพื้นเปลี่ยนพื้นใหม่ทำฝ้าฉาบเรียบให้ทั้งสองห้องเลยค่ะต่อมาเป็นห้องน้ำชั้นบนนะคะ ห้องน้ำชั้นบนเราก็ทำใหม่หมดเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่หมด เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่หมด ก๊อกน้ำนะคะ ปูกระเบื้องใหม่นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ สวยมากเลย ถ้าใครสนใจนะคะ ฝนจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านหลังคลิปนะคะ ฝากกดติดตาม ฝาก ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ